อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันที่ 8 พฤษภาคม 66 จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ แพะพันธุ์พื้นเมือง ออกลูกแล้วบ่เลี้ยงลูกจ้ามือนั้น
อืม
ตายซ้ำ
โอ้
ออกพร้อมกวางน้อยวันที่ 24เพิ่นเป็นแม่สาวนั่นโตสีดำดำ อยู่ถนนน่ะ
โอ้นี่วะ
จ้าออกมาจังใดจังบ่เลี้ยงลูก พวกเฮียงก็บ่ได้อยู่เบิง
อืม นี่ซุ่มนี่ก็สิออกแล้วตัวนี้
จ้า
แม่นี่
ท้องเบิดละนี่ก็ได้
ออกแก่
คือสิเลี้ยงอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเคยเลี้ยงแล้ว
อืม ซุ่มแล้วที่เคยผ่านมาเขาก็สิอย่าง
<laughs> คันมันอยู่รอดปลอดภัยเบิดมัน11 12โตแล้วเด้จ้าตะนับอยู่นี่
อืม
ทั้งอันพ่อเพิ่นต่ำตายก็มีบักเอิดนั่นไว้หลาย
อืม
ต่ำโตผู้ตายไป2-3โต
เออ
ต่ำกวางตายไปโตหนึ่ง
แสดงว่า คันเพิ่นสิออกลูกเขาต้องดูแลซุ่มนี่เนาะ
จ้า
บ่คือกวางเนาะ
แม่นจ้าต้องดูแลต้องแบบ เอาเข่าเต้าเข่าหยังพุ่นแล้ว
เป็นงัวเป็นควายก็พ่อแม่เพิ่นดูแลเองเด้
แม่นบ่จ้า
แม่น ควายก็ดูแลเองเนี่ยหวงเด้
หวง
คันหมามาใกล้นี่ทางดังใส่เด้น่ะ หวงลูก
จ้าอันนี้ก็กระทืบเท้าขันมาไปใกล้ม่านตาข้างล่างขยายออกขนซี่ขึ้น
แต่ว่าอันนี้แบบบ่ห่วงเนาะ
อันนี้จังใดบ่ห่วงเอาลูก
อืม
ออกแล้วนมเจ้าของเต็งๆซะนะ เว้าเรื่องแพะเรื่องกวางเรื่อง
เป็นงัวเป็นควาย เขาห่วงเขาเด้
สัตว์เลี้ยงกับเพิ่นพี่น้อง
หมาไปใกล้เขากระทั่งดังใส่
จ้า
โอ้ เดี๋ยวไปหยอดเขาให้เจ้ามันเดียว หยอดกันว่ะ
<laughs> ต้องหยอดแล้วจังให้มันตกได้แม่นบ่จ้า
แม่นครับคันบ่ทันได้แล้วดินมันสิแก่นมันหยอดบ่ได้
โอ้
บอกเขาเจ้าว่า
เอาบึดจำบึดจ้าเดี๋ยวมันสิมาก่อนฝน
ไปเอาหญ้ากันเลยว่ะเดี๋ยว ตัวอ่อนสิเมื่อก่อนว่ะ
<laughs>
หยอดได้ครึ่งนึงอะละ
ไปหยอดให้ไผนี่แหละ
หยอดให้ยายแดง ทงข้างหน้าพุ่นละ
ยายแดงนี่
ครับ
อ๋อ
หน้าทั้งผมแม่หน้า
จ้า ทางข้างของตาแอ
อันน่ะเกี่ยมกันน่ะล่ะ หน้าลูกสาวเราบ่น้องสาวเรา
อะไรคิดจังใดคะหยอด
เอาไรละ300นี่หันก็บ่เกิน3 ไร่หรอก
จ้า
ประมาณนั้นล่ะ
จ้า
หันไปทางไกลหันไปอยากไป
จ้าเพราะ
เนี่ย
อยู่ใกล้บ้านเขาก็พอได้เงินตืมกันเนาะ
ครับ อยู่ใกล้เจ้าของน้ำล่ะ
จ้า
ว่า ของ
จ้า เฮาก็เอาของเฮาเป็นหลักแหละ จ้า มาเด้อ มาเด้อ อย่าไปไกลเด้อนั่นเด้อ ของเจ้าของเต็มหนึ่ง มากินหญ้าเจ้าของลูก คุณเอิร์ด อีเอิร์ด อีเอิร์ด พาหมู่มาแม่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ไปละคุณ สิมุดออกไปเขตชายแดนแล้ว เอิร์ด มาเร็วๆ จะไปทำไม สิไปเฮ็ดหยังน้อ หม่องหญ้าหลายๆ คือบ่อยู่กินน้อ ไปละพี่น้อง ไปละค่ะคุณ มุดไปละค่ะ จ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ